สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งสรุปผลการแข่งขันไทยลีกนัดที่ ยี่สิบแปด ประจำวันพุธนะครับก็มีการเตะกันอีก สี่ คู่นะครับวันอังคารสรุปไปแล้ว สอง คู่บวกวันนี้อีก สี่ เป็น หก แล้วก็เดี๋ยวจะเหลืออีก สอง คู่นะครับที่จะแข่งขันกันอีกก็เดี๋ยวจะไปสนุกกันต่อนะครับกับเกมนัดที่ ยี่สิบเก้า ในช่วงสุดสัปดาห์นะครับสี่คู่ที่เตะไปมีหลายคู่ที่ผลการแข่งขันค่อนข้างน่าสนใจก็จะเล่าหลังเกมให้ฟังด้วยพร้อมกับสถิติที่เกิดขึ้นแต่ละสนามถ้าพร้อมแล้วนะครับช่องทาง YouTube เหมือนเดิมอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบว่าผมลงคลิปแบบนี้เมื่อไหร่และที่สำคัญนะครับใน Facebook ก็เป็นหนึ่งช่องทางที่เราเจอกันสื่อสารกันได้ยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์แบบนี้ด้วยถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับไปเริ่มที่คู่ของระยอง เอฟ ซี ครับทีมอันดับสุดท้ายซึ่งตกชั้นไปแล้วเป็นทีมแรกเปิดบ้านพบกับโปลิสเทโรอันดับที่ สิบเอ็ด ที่รอดตกชั้นแน่นอนแล้วครับสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมระยอง สี่ สี่ สอง ประตูเป็นอนุสิทธิ์เติมมี สี่กองหลังครับแบ็กซ้ายยอดรักนาเมืองรักแบ็กขวาเป็นวสุศิวกิจภูศรีฤทธิ์คู่เซนเตอร์อดัมมิเตอร์กับทางชินวัฒน์วงชัยมิดฟิลด์สี่คนครับปีกซ้ายเทพิทักษ์ภูลจวงปีกขวาโกชิโอคูโบมิดฟิลด์คู่กลางอนุชิตเงินบุคคลจับคู่กับทางพงศกรตาคำแล้วก็ศูนย์หน้าทั้งสองคนเมธีสารคำกับทางอเดกิโซพิทบูครับส่วนทีมเยือนโปลิสเทโร สาม สี่ สาม ประตูเป็นประสิทธิ์พดุงโชคสามกองหลังควอนไดฮีไอแซคฮอนนี่แล้วก็เฉลิมศักดิ์อักขีส่วนมิดฟิลด์สี่คนนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นหน้าที่ของสัญชัยนนทศิลาฝั่งขวาณัฐพลสุขชัยกองกลางคู่บนได้อเล็กซานเดอร์กาซิดิสซิกฮาร์ดหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับประเดิมตัวจริงคู่กับทางดราแกนบอสโควิชแล้วก็สามประสานแดนหน้าซ้ายธีรเทพวิโนไทยขวาสุพจน์จดจำแล้วก็ตรงกลางใช้เตียโกชูลาป้าครับเริ่มเกมไป สิบเก้า นาทีระยองได้จุดโทษนะครับจากจังหวะที่ควอนไดฮีเนี่ยไปเตะที่ข้อเท้าของทางอนุชิตเงินบุคคลจากด้านหลังแล้วก็เป็นโกชิโอคุโบะที่ยิงนิ่มๆชนเสาเข้าไปไม่พลาดครับจากนั้นสกอร์ก็ไหลเป็น สองศูนย์ นะครับอนุชิตเงินบุคคลเนี่ยเปลี่ยนสปีดบอลแล้วก็แหวกแนวรับของทางเทโรเข้าไปจ่ายให้กับโกชิโอคุโบะรออยู่ตรงกลางประตูก็ซัดคนเดียวโล่งๆครับก่อนที่ท้ายครึ่งแรกทีมเยือนจะมาเหลือสิบคนเมื่อณัฐพลสุขชัยไปสไลด์เทพิทักษ์ภูลจวงจากด้านหลังนะครับแล้วพอไปเช็ค วี เอ อาร์ ผู้ตัดสินเนี่ยยกเลิกใบเหลืองครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นแจกใบแดงครึ่งหลังระยองได้ลูกที่สามอีกครับจากบอลทุ่มไกลเทพิทักษ์ภูลจวงเนี่ยจ่ายเข้ากลางให้กับเมธีสารคำชาร์จไม่เหลือนาทีหกสิบสองและนาทีเจ็ดสิบก็ทิ้งห่าง สี่ศูนย์ นี่ครับจากการทำเข้าประตูตัวเองของทางสัญชัยนนทศิลา หลังจากนั้นนาที แปดสิบเอ็ด เทโรก็มาตีไข่แตกจากลูกโหม่งของไอแซคฮอนนี่ตามมาห่างๆหนึ่งประตูต่อสี่แต่นาที แปดสิบเจ็ด เทพิทักษ์ภูลจวงครับจ่ายให้กับเมธีสารคำเติมขึ้นมายิงเล่นทางสุดเฉียบทิ้งห่างอีกครั้งเป็นห้าต่อหนึ่งเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพราะว่าระยองมาได้ประตูปิดกล่องเพิ่มอีกจากอนุชิตเงินบุคคลนาที แปดสิบแปด ช่วยเจ้าบ้านนั้นถล่มแบบพลิกล็อกขาดลอยเลยครับหกประตูต่อหนึ่งสถิติหลังเกมชัดเจนนะครับว่าระยองเนี่ยรอจังหวะโต้กลับตามถนัดเลยครับหลังจากออกนำ สองศูนย์ เปอร์เซ็นต์การครองบอลน้อยกว่าเทโร สามสิบห้าต่อ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงก็น้อยกว่าครับ สิบสี่ต่อ สิบเจ็ด ครั้งแต่ว่ายิงเข้ากรอบมากกว่า เจ็ดต่อ สี่ ครั้งโดยได้โอกาสจบสกอร์มาจากการดักตัดบอลแล้วก็โต้ครับจำนวน สิบสองต่อ หก ครั้งซึ่งที่เด่นในการเล่นบอลสวนก็มีทั้งอนุชิตเงินบุคคลเทพิทักษ์ภูลจวงและเมธีสารคำที่ลูกห้าต่อหนึ่งเนี่ยโชว์กล้ามเนื้อเด็กเลือดร้อนสปรินต์ความเร็วสูงจากแดนตัวเองขึ้นไปยิงสรุปนะครับโดยรวมถึงแม้ว่าดาบจะมาคมเมื่อสายแต่ก็ยังดีกว่าฟันข้าศึกไม่เข้าจนจบสงครามครับขณะที่ทีมเยือนมังกรโล่เงินแม้ว่าลูกกลางอากาศจะดีกว่าแต่โดยรวมมาเสียตรงการโดนทำลายเกมจากการตัดฟาวล์นี่แหละครับเจ้าถิ่นเนี่ยใช้แก้หมากสกัดไปถึง ยี่สิบสาม ครั้งระยองเนี่ยเล่นแบบนี้ก็เอาใจไปเลยนะครับเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียใช่ครับทีมตกชั้นแต่นักเตะใส่เต็มเพื่อศักดิ์ศรีซึ่งผมบอกมาหลายเกมแล้วนะครับว่าเขาเล่นเพื่ออนาคตตัวเองครับทีมใหญ่ๆเนี่ยอาจจะไม่เอาหรอกไม่ใช่ target แต่ทีมกลางถึงท้ายตารางรวมถึงเหล่าบรรดาน้องใหม่ในศึกไทยลีกฤดูกาลหน้าหรือว่ายักษ์ใหญ่ในศึกไทยลีกสองมีสนครับผมว่าดึงตัวนักเตะระยองไปแน่อีกสองเกมที่เหลือก็ใส่เต็มครับลุยต่อทำให้รู้ว่าระยอง เอฟ ซี เนี่ยมีดีพอแม้ไม่ถึงระดับลีกสูงสุดแต่ก็พร้อมล้มทุกทีมแบบมีสไตล์เช่นเดียวกันเหนือสิ่งอื่นใดนะครับนอกจากสามแต้มแล้วยังเป็นการกลับมาชนะในรอบสิบสามเกมของขุนพลม้านิลมังกรด้วยส่วนโปลิสเทโรก็เมาหมัดครับงานนี้เจอลูกหนึ่งลูกสองแล้วก็มาโดนใบแดงทุกอย่างก็พังหมดเลยครับทั้งระบบแล้วก็ใจด้วยซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคเนี่ยคงไม่โวยวายใส่นักเตะที่แพ้เละเทะแบบนี้เพราะว่าทีมเนี่ยก็รอดตกชั้นมาแล้วมาไกลขนาดนี้ถือว่าตามเป้าหมายครับแต่ก็มีการคิดและก็หาคำตอบในใจเช่นกันใครสู้ใครไม่สู้ดูแล้วก็ประเมินเกมที่เหลือจากนี้ส่วนสกอร์เละเทะหนึ่งต่อหกคิดว่าเป็นการโดนคืนละกันครับหลังจากซีซั่นก่อนในศึกไทยลีกสองโปลิสเทโรเนี่ยก็เคยเปิดบ้านยำใหญ่ระยองมาแล้วถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าหายกันครับจากนั้นมาดูเกมที่สุพรรณบุรีอันดับสิบสี่ที่ทุกคะแนนมีค่าเพื่อลุ้นในการอยู่รอดฤดูกาลหน้าเปิดบ้านเจอทีมแชมป์ลีกล่าสุดอย่าง บีจี ปทุมซึ่งต้องการชูถ้วยแล้วก็ปิดจ็อบแบบไร้พ่ายตัวจริงทั้งสองทีมสุพรรณบุรี สี่ สาม สาม ครับประตูเป็นแพทริกเดโต้สี่กองหลังแบ็กซ้ายสุประวีมีประทังแบ็กขวาเนี่ยเป็นชยพลซับมาคู่เซนเตอร์เอเลฟกับทางสุพรรณทองสงนะครับส่วนสามกองกลางอภิสรภูมิชาติแบซินยองแล้วก็กสิเดชเวทยาวงศ์สามประสานแดนหน้าครับซ้ายเลนโดรอัสซัมซาวขวาแพทริกไรเชลแล้วก็ตรงกลางแฮร์ริสันไคออนส่วน บี จี ใสาม ห้า สอง นะครับประตูฉัตรชัยบุตรพรหมสามกองหลังซ้ายสารัตปองสุวรรณตรงกลางเนี่ยใช้วิกเตอร์กาโดโซแล้วก็ทางขวาเป็นหน้าที่ของทศพลชมชนวิงแบ็กซ้ายสุรชาติสารีพิมพ์วิงแบ็กขวาสหรัฐโพสีมิดฟิลด์ตรงกลางสารัตอยู่เย็นส่วนตัวบนนะครับทำเกมรุกชาวัตวีรชาติกับสุมัญญาปุริสายคู่ศูนย์หน้าตะวันโคสุโพกับมิสุรุมารุโอกะซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเคยเล่นในเจลีกสามด้วยกันที่เซเรโซโอซาก้าครับสำหรับแมตช์นี้มาตื่นเต้นท้ายเกมเมื่อเจ้าบ้านขึ้นนำจากลูกโหม่งของแฮร์ริสันไคออนนาทีแปดสิบเอ็ดแต่ว่าอีกสองนาทีต่อมาเดอะแรบบิทก็มาตามตีเสมอทันควันจากฟรีคิกที่สารัตอยู่เย็นเปิดให้กับดิโอโก้หลุยส์ซานโตโหม่งเข้าไปให้จบด้วยการแบ่งแต้มครับและ บี จี ยังได้ลุ้นแชมป์ไร้พ่ายต่อไปในสองเกมสุดท้ายสถิติหลังเกมครับโอกาสยิงสุพรรณดีกว่า สิบห้าต่อแปด แต่ว่าเข้ากรอบเท่ากันคนละสี่ครั้งซึ่งแนวรับ บี จี ช่วยกันบล็อกในจังหวะสุดท้ายได้อีกถึงหกครั้งนะครับเลยไม่เสียเพิ่มและสิ่งที่ลูกทีมของเดบาโยทำได้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงหลบคู่แข่งที่ทำได้มากถึง สิบสี่ต่อสี่ ครั้งแต่ดันไปตายในเรื่องของการเสียบอลกลางทางครับจนโดนทีมเยือนเนี่ยตัดได้ สิบเก้าต่อห้า ครั้งต้องยอมรับนะครับว่าเยอะมากดังนั้นผลเสมอเนี่ยถือว่าน่าพอใจนะครับก็ดีอย่างเสียอย่างการได้หนึ่งแต้มเกมนี้ก็ถือว่ามีกลิ่นอายกำลังใจของทัพช้างศึกยุทธหัตถีอีกครั้งหนึ่งนำก่อนแต่ก็โดนตีคืนเร็วก็อาจจะเซ็งๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมุมผมผมมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับการได้เสมอกับทีมแชมป์อย่าง บี จี ทำให้บรรยากาศภายในทีมรวมถึงอาเดบาโยได้ยิ้มมุมปากบ้างและก็พร้อมจะเดินหน้าใส่เกียร์เดินต่ออีกสามเกมที่เหลือในบ้านซึ่งสถานการณ์หลังจบเกมนี้ตามสุโขทัยสามแต้มแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดส่วนประเด็นเรื่องของลูกจุดโทษที่สุพรรณควรจะได้แต่ว่าถูกยกเลิกการให้โดยไปเช็ค วี เอ อาร์ ถือว่าเคลียร์นะครับเบาหวิวมากแล้วก็อัสซัมซาวเนี่ยทิ้งตัวชัดเจนซึ่งมือของทศพลชมชนแค่แตะเบาๆที่หลังไม่ได้ผลักชัดเจนส่วนด้านล่างขาก็ไม่โดนกันด้วยแน่นอนครับแฟนบอลสุพรรณบุรีในสนามอาจจะคาใจตะโกนด่าผู้ตัดสินติติชัยนวลจันทร์แต่อยากให้ดูเองในไฮไลท์นะครับที่ผมขึ้นให้เนี่ยก็คงไม่น่าจะมองต่างกันเพราะว่าภาพจำมันชัดเจนช็อตนี้เนี่ยควรให้เครดิตผู้ตัดสินครับที่นำความถูกต้องและก็มองเจตนาของผู้เล่นออกแต่ละฝ่ายเนี่ยก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของทีมตัวเองซึ่งตรงนี้เป่าได้ชัดเจนมากแม้จะเห็นครั้งแรกแล้วให้ทันทีแต่พอมาดู วี เอ อาร์ ก็กล้าที่จะทำตามความถูกต้องคือไม่ให้จุดโทษหลังจากที่เช็คเรียบร้อยขณะที่ บี จี ปทุมครับเจอปัญหาผู้เล่นเดี้ยงบาดเจ็บเพียบเลยครับธีรศิลป์แดงดาอิรฟานฟันดี้อันเดรสตูนเยสแต่ก็ดีนะครับเกมนี้กัปตันนิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์เนี่ยได้กลับมาลงเล่นเป็นสำรองอีกครั้งเคาะสนิมหลังจากที่หายไปหลายเกมการเสมอ หนึ่งหนึ่ง ไม่เสียหายสำหรับ บี จี ครับฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าการหายไปของผู้เล่นสำคัญส่งผลต่อ บี จี ปทุมพอสมควรซึ่งอีกสองเกมที่เหลือยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์แบบไร้พ่ายได้อยู่แม้ว่าปากจะบอกไม่เอาแต่คงยากจะปฏิเสธครับเพราะว่าการเป็นแชมป์แบบ Invisible จะถูกจดจำเป็นพิเศษนอกจากนี้ครับผมยังขอแสดงความยินดีกับฉัตรชัยบุตรพรหมด้วยครับในด่านมือกาวของ บี จี ที่บันทึกสถิติไม่เสียประตูต่อเนื่องไว้ที่ หกร้อย สี่สิบสี่ นาที ก่อนนั้นเนี่ยเคยทำได้แล้วนะครับแต่ไม่มากเท่าตัวเลขนี้แล้วก็มาถูกธนชัยหนูราชของโคราชเนี่ยทำลายได้บอยก็มาเก็บคลีนชีทต่อไปเรื่อยๆจนมาจบที่ตัวเลขนี้ครับหกสี่สี่ซึ่งจริงๆเนี่ยนะครับถ้าไม่เสียประตูในเกมนี้อีกเนี่ยเขาจะมีลุ้นไม่เสียประตูในเกมหน้าซึ่งตัวเลขของเวลามันจะเพิ่มมากขึ้นแต่แค่นี้ครับก็เพียงพอแล้วทำให้เขาขึ้นแท่นเป็นประตูที่ไม่เสียประตูต่อเนื่องยาวนานที่สุดนะครับเป็นอันดับสองตลอดกาลของไทยลีกแซงหน้าพรรษามีสัตธรรมในอดีตที่เคยเฝ้าเสาให้กับทาง บี ซี เทโรศาสนะส่วนเกมนัดที่ ยี่สิบเก้า บีจี ปทุมจะกลับไปเล่นที่ลีโอสเตเดียมวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้พบกับราชบุรีครับหลังเกมก็จะมีการชูถ้วยแชมป์อย่างเป็นทางการเดี๋ยวผมจะไปสนามเพื่อเก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยอ้อและก็ที่ขาดไม่ได้นะครับก่อนเกมเริ่มเนี่ยมีของฟรีให้กินกันเต็มที่หลายร้านเลยจากแฟนคลับของสโมสรที่เขารวมตัวกันทำมาแจกเป็นการเลี้ยงฉลองความสำเร็จก็ได้ข่าวว่าอาหารอร่อยหลากหลายเมนูด้วยนะครับใครสนใจไปก่อนเวลาได้ประมาณ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาบ่ายสามถึงบ่ายสี่พออิ่มท้องเสร็จนะครับก็เชียร์บอลกันต่อเริ่มเตะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คู่ต่อมาครับไปดูราชบุรีอันดับหกเปิดบ้านพบกับการท่าเรืออันดับสามตัวจริงทั้งสองทีมดูเจ้าถิ่นราชบุรี สี่ห้าหนึ่ง ประตูกำพลปฐมอัคกุลนะครับสี่กองหลังแบ็กซ้ายกิติศักดิ์เจมอุดมแบ็กขวาธนาเศรษฐ์สุจริตคู่เซนเตอร์ปวีตันทเตมีจับคู่กับทางลุควูดแลนด์มิดฟิลด์ตัวรับกฤษณนนท์ศรีสุวรรณกับปฐมชัยเสือสกุลตัวรุกลอสเซมี่คาราบูเอปีกซ้ายสตีเวนดองจิลปีกขวาฟิลิปโรเลอร์และก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นสิทธิโชคกันหนูส่วนท่าเรือ สี่สี่หนึ่งหนึ่ง ครับประตูเป็นวรวุฒิศรีสุภาสี่กองหลังแบ็กซ้ายจตุรพัฒน์สัตธรรมแบ็กขวานิติพงษ์เสลานนท์คู่เซนเตอร์วรวุฒินามเวศกลับมาจับคู่กับทางเอลิสดอลเลาะแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับนะครับวันนี้เป็นหน้าที่ของการนรินทร์ถาวรศักดิ์กับทางศิวกรจักขุประสาทปีกซ้ายบดินทร์ผาลาปีกขวาประกรณ์เปรมพักหน้าต่ำเซคิโอโซเรสหน้าเป้าเป็นยานิกโบลี่สรุปก็กินกันไม่ลงนะครับเสมอแบบไร้สกอร์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ราชันมังกรเนี่ยเล่นในบ้านเป็นเกมสุดท้ายของซีซั่นนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีนะครับนัดนี้เสมอแบบน่าชนะทำได้ดีกว่าแม้ว่าโอกาสจบสกอร์จะน้อยกว่า สิบต่อสิบห้า ครั้งแต่ก็ไม่คมด้วยกันทั้งคู่ครับจุดเด่นในเกมไม่มีใครดีกว่ากันแบบเด่นชัดซึ่งเป็นการบ้านใหญ่ของราชบุรีในซีซั่นนี้นะครับสำหรับการยิงในพื้นที่สุดท้ายแต่เกมนี้หากดูให้ดีจะเห็นชัดเลยนะครับว่าโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลเนี่ยใจถึงมากหลายหนครับที่ให้โอกาสฟิลิปโรเลอร์ไปเล่นกองหน้าเลยใจคอนี่ก็โหดเกินนะครับแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าดาวเตะลูกครึ่งไทยเยอรมันก็เล่นได้ด้วยคือคุณภาพเขาดีจริงๆในฤดูกาลนี้ทั้งความเร็วการวางเท้ายิงบอลเบียดเสาซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นมากมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ลองปั้นให้เป็นดาวซันโวไทยลีกเฉพาะของแข้งไทยไปเลยครับเพราะว่าถ้าหากผมจำไม่ผิดเนี่ยแข้งไทยยิงเยอะสุดก็จะมีเงินรางวัลจากไทยลีกนะครับและอีกสองเกมที่เหลือเนี่ยจะออกไปเยือน บี จี และก็ตราดก็ต้องรักษาฟอร์มให้ดีที่สุดครับเพื่อลุยต่อกับศึก เอฟ เอ คัพในเดือนเมษายนซึ่งเป็นเป้าหมายใหญ่ที่คุณฟลุกธนวัฒน์นิติกาญจนาประธานสโมสรเนี่ยคาดหวังไว้ อยากให้ราชันมังกรได้ชูถ้วยรายการสำคัญสักครั้งหลังจากที่เคยเข้าชิงมาหลายหนแต่ว่าหลุดมือไปแบบน่าเสียดายมากๆอย่างปีล่าสุดก็แพ้ท่าเรือนี่แหละครับส่วนตอนได้แชมป์ สองพันสิบหก ก็เป็นแชมป์ร่วมจากการยุติการแข่งขันเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าที่เสด็จสู่สวรรคาลัยในปีนั้นด้านการท่าเรือนะครับก็ออกอาการชัดเจนครับตั้งแต่เกมเฉือนชลบุรี สองหนึ่ง จนมาถึงเกมนี้การไม่มีโกซุนกีผมมองว่าเป็นการบ้านใหญ่ครับที่ไม่มีแข้งไทยคนไหนทดแทนได้เลยนัดนี้การได้หนึ่งแต้มกลับบ้านในโลกฟุตบอลถือว่าเป็นธรรมแต่ว่าโลกของความจริงถือว่าเสียหายครับเพราะว่าเป้าหมายจบที่สองการเสมอไม่เพียงพอแล้วครับยิ่งสิงห์เจ้าท่ากำลังแข่งแย่งกับทีมบุรีรัมย์ซึ่งถนัดในเรื่องของการแซงผมว่าที่สองแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์ไม่มีถ้วยให้แต่มันคือศักดิ์ศรีล้วนๆครับและที่จริงการท่าเรือยุคมาดามแป้งก็ยังไม่เคยทำได้ด้วยนะครับที่สองเนี่ยฉะนั้นมันคือบทพิสูจน์ใหม่ที่ทางโค้ชอู๊ดและก็พลพรรคนักเตะสิงห์เจ้าท่าต้องทำให้ได้ซึ่งถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยถือว่าเฟลครับตาม บีจี ปทุมไม่ทันดันมาเจอบุรีรัมย์แซงปาดอีกคู่สุดท้ายครับไปดูชลบุรีอันดับสิบสองรับการมาเยือนสมุทรปราการซิตี้อันดับแปดซึ่งอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยเนี่ยกลับมาเริ่มงานอีกครั้งหลังจากพ้นกักตัวโดยมานั่งชมฟอร์มนักเตะไทยที่สนามแห่งนี้ครับเพื่อจะเรียกตัวเตรียมทีมสำหรับศึกบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่กลุ่ม G จะไปเตะสนามกลางที่ ยู เอ อี วันที่ สามถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ครับตัวจริงของชลบุรี สี่สามสาม ประตูเป็นชนินแซ่เอียะสี่กองหลังนะครับแบ็กซ้ายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แบ็กขวานพดลโคชพลายุกคู่เซนเตอร์ได้ทางเรนาโตเคลิชกลับมาจับคู่กับกฤษดากาแมนมิดฟิลด์ตัวรับสหรัฐสนธิสวัสดิ์ก็กลับมาแล้วนะครับส่วนตัวบนสองคนชานรงค์พรหมศรีแก้วกับทางวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญสามประสานแดนหน้าซ้ายเป็นเศรษฐวุฒิวงศายขวาในพานุพงษ์พลสารแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเอเลียนโรกอนซาก้าสมุทรปราการ สี่สี่สอง ประตูเป็นปฏิวัติคำไหมสี่กองหลังแบ็กซ้ายเออร์เนสโตภูมิภาแบ็กขวาสุพนันท์บุรีรัตน์คู่เซนเตอร์อาริซาฟิโรวิชกับทางจักรพันธ์ไพรสุวรรณมิดฟิลด์คู่กลางใช้นพพลพลคำจับคู่กับซูฟามี่อารีฟินที่ลงสนามแทนที่ของพีรดลชามรัศมีที่ติดโทษแบนปีกซ้ายเป็นดานิเอลกาเซียโตติปีกขวาเจริญศักดิ์วงกรแล้วก็คู่ศูนย์หน้าบารอสทาเดลี่กับทางชยวัฒน์ศรีนาวงศ์นัดนี้ปรากฏว่าทีมเยือนครับบุกไปชนะ สองศูนย์ ได้ประตูนาที สิบห้า จากความผิดพลาดการออกบอลของผู้เล่นเกมรับเจ้าถิ่นครับชดินแซ่เอียะเนี่ยพยายามจะบิวอัพบอลขึ้นไปเล่นตั้งแต่ในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็ส่งให้กับเรนาโตเคลิชเคลิชก็คืนกลับมาให้กับทางชนินชนินเนี่ยดันไปเก็บบอลจะเล่นจังหวะสองนะครับและสุดท้ายเนี่ยจับบอลไม่อยู่บอลมันเลยไปครับจะจิ้มบอลก็ไม่โดนเพราะว่าหันมาทีเนี่ยบารอสทาเดลี่มาแล้วครับก็กลายเป็นว่าถึงก่อนแล้วก็จิ้มบอลสวนทางเข้าไปเลยเป็นประตูที่ ยี่สิบสอง ของเจ้าตัวในซีซั่นนี้ด้วยครับนำเดี่ยวต่อไปสำหรับตำแหน่งดาวซันโว จากนั้นนาทีเก้าสิบอีกหนึ่งประตูมาครับปิดกล่องเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยใช้ความเร็ววิ่งตามไปซ้ำลูกยิงของยุทธพิชัยเลิศล้ำที่ติดเซฟของชนินเข้าไปแบบเน้นๆเลยครับส่วนสถิติหลังเกมโอกาสยิงฉลามชลเยอะกว่ามากเลยครับสิบเก้าต่อเก้าครั้งแต่เข้ากรอบหกแถมไม่ได้ประตูขณะที่เขี้ยวสมุทรเนี่ยยิงตรงกรอบแค่สี่แต่ได้มาสองลูกครับคือใช้ความอดทนในการเล่นสูงมากวินัยเกมรับต้องดีด้วยฉลามชลเนี่ยถามว่าเล่นดีไหมก็ไม่สุดนะครับแต่ก็เล่นแย่ไหมก็ไม่ใช่คำถามที่เกิดขึ้นมันมีมากมายครับทำไมถึงแพ้ในบ้านเกมนี้แน่นอนเลยครับบุกเยอะกว่าแต่ว่าคุณภาพก็ตามที่เห็นเป็นปัญหาที่ยังไงฤดูกาลนี้ก็แก้ไม่ได้แล้วแน่ๆครับและสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับแบบไม่มีเงื่อนไขการใช้เด็กดันเด็กก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่ต้องเจอด้วยอย่างเช่นเกมเนี่ยครับหรือว่าเกมก่อนที่แพ้ท่าเรือแบบสกอร์เฉือนหวิวก็ต้องอดทนกันต่อไปนะครับยิ่งทราบสกอร์ผลคู่แข่งโซนเดียวกันว่ามีแต้มชลบุรีก็ต้องรีบหยิบลูกคิดมาคำนวณเช่นเดียวกันสุโขทัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เสียวสันหลังกันแล้วครับโดนหายใจรดต้นคอด้านหลังเลยก็สนุกเลยครับโปรแกรมจากนี้ชลบุรีจะเปิดบ้านเจอสุโขทัยก็วัดไปเลยนะครับแล้วก็จะออกไปเยือนระยองขออีกเพียงแค่ชนะหนึ่งจากสองเกมที่เหลือผมว่าโค้ชเตี้ยก็เฮลั่นเมืองชลแน่นอนครับแต่ผมมองว่าถ้าจะให้ดีแน่จริงต้องเก็บให้ได้ทั้งสองเกมคือหกแต้มนะครับส่วนสมุทรปราการของอิชิอิสองเกมหลังมานี้เล่นเปลี่ยนไปจากเดิมพอสมควรนะครับนำเสร็จไม่บุกแหลกไม่เปิดแลกแบบเดิมอิชิอิเนี่ยสั่งแพ็กเกมตั้งรับแล้วก็รอสวนซึ่งนัดนี้ทำได้ดีเลยครับแม้ว่าจะไม่แน่นมากแต่คู่แข่งก็เจาะใส่สกอร์ไม่ถนัดครับถือว่าเขี้ยวอิชิเนี่ยยิ่งดูยิ่งน่าสนใจสำหรับทางโค้ชญี่ปุ่นคนนี้นะครับพอได้ทำงานระยะยาวไปไปมาเข้าท่านะครับทั้งที่ต้นฤดูกาลเนี่ยออกตัวไม่ดีมาถึงตรงนี้ก็วัดใจเลยครับอิชิอิจะอยู่สมุทรปราการต่อไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้กลับบ้านที่ญี่ปุ่นเลยก็คงจะคิดถึงครอบครัวแย่ครับส่วนสัญญาที่ไม่ได้มีผูกมัดว่าจะต้องอยู่ต่อซึ่งผมเคยเดาไว้ว่าคงจะกลับญี่ปุ่นส่วนจะไปทำทีมในเจลีกไหมก็รอลุ้นกันครับแต่เอาเป็นว่าถ้าอยู่บนไทยลีกต่อจะส่งผลดีต่อฟุตบอลไทยมากครับและผมก็เชียร์ให้อยู่ต่อด้วยเพราะว่าขนาดทีมอย่างสมุทรปราการเนี่ยไม่ได้ใหญ่ทีมชุดสองคือดาวรุ่งแต่เขาก็ผสมจนแกร่งนะครับเลือกใช้คนเป็นเค้นศักยภาพได้และ character นักเตะที่เขาทำให้เห็นเนี่ยมันชัดเลยนะครับการพุ่งเข้าหาบอลชาญฉลาดเลือกจังหวะ press เป็นด้วยและสมาธิการอยู่กับเกมดีมากสังเกตได้นะครับจากการ rebound หรือว่าการตามซ้ำหรือว่าจังหวะการได้ประตูวันนี้ทั้งสองลูกของทางบารอสทาเดลี่มันก็มาจากจังหวะการอ่านเกมการ pressing คือต้องดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าประตูพลาดเขาจะพุ่งไปยังไงลูกสองการตามซ้ำของทางเจริญศักดิ์วงกรแนวรับของชลบุรีเหม่อนิดเดียวเขาวิ่งพุ่งตรงไปถึงก่อนนี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่ต้องฝึกต้องให้ทัศนคติต้องให้ vision กับนักเตะซึ่งผมเชื่อว่าอิชิอิเนี่ยเติมเต็มตรงนี้ได้ถ้าผมเป็นเจ้าของทีมสักทีมนะครับผมบอกเลยว่าผมยอมทุ่มทุ่มเงินให้แบบที่โค้ชอิชิอินั้นปฏิเสธไม่ได้ครับจนไม่ต้องกลับถ้าเกิดคิดถึงครอบครัว ผมจะส่งตั๋วให้ลูกเมียเดินทางมาหาที่ไทยเลยเพราะยังไงต่อให้คุณจ่ายมากขึ้นเนี่ยผมก็บอกเลยครับว่าค่าเหนื่อยของทางอิชิอิยังถูกกว่าอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทย สามถึงสี่ เท่าแน่นอนนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับการสรุปผลการแข่งขันไทยลีกนัดที่ ยี่สิบแปด ของฤดูกาลอีกสองเกมนะครับเราจะได้พักกันแล้วนะครับการต่อสู้ที่ยาวนานสำหรับการเตะข้ามปีมาเกือบๆสองปี สิบหก สิบเจ็ด เดือนนะครับก็เอาเป็นว่ามันจะสิ้นสุดกันภายในหลังจากนี้ไม่นานแล้วครับพักผ่อนให้เต็มที่ติดตามข่าวสารฟุตบอลในช่วงตลาดซื้อขายที่มันจะเข้มข้นด้วยเพื่อรอรับฤดูกาลใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับสี่คู่จบไปเป็นที่เรียบร้อยอย่าลืมติดตามอีกสองคู่วันนี้มีเตะกันนะครับมีคู่สำคัญการเจอกันของทางบุรีรัมย์กับแบงคอกยูไนเต็ดก็น่าดูนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังหลังจากที่จบการแข่งขันแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ใน Facebook กดไลค์กดแชร์กันได้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ